สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ขอแนะนำบ้านเดี่ยวสุดหรูในโครงการนาราสิริบางนา ที่มีพื้นที่กว้างถึง ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตารางเมตร เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่ บ้านหลังนี้มี สี่ ห้องนอนและ ห้า ห้องน้ำ ทุกห้องถูกออกแบบให้มีความเป็นส่วนตัว พร้อมการออกแบบตกแต่งสไตล์ American Luxury ที่หรูหราและทันสมัย ห้องนอนหลักมีขนาดใหญ่และสามารถมองเห็นวิวสวนส่วนตัวได้อย่างชัดเจน พร้อมอ่างอาบน้ำที่แยกออกมาเป็นสัดส่วนในห้องน้ำเพื่อผ่อนคลายได้อย่างเต็มที่ พื้นที่ส่วนกลางของโครงการมีให้พร้อม ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำ ฟิตเนส คลับเฮาส์ และระบบรักษาความปลอดภัยระดับสูงด้วย ซี ซี ที วี และรปภ.ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำเลที่ตั้งของบ้านก็สะดวกมากๆ ใกล้กับเมกะบางนา อีเกีย มหาวิทยาลัย เอแบค และโรงเรียนนานาชาติ และโรงพยาบาล ขายในราคาเพียง หกสิบแปด ล้านบาท อย่าลืมติดต่อ Acute Realty Partner เข้ามากันเยอะๆนะคะ